แนะนำสาขาน่าเรียนสายวิทย์สุขภาพ อย่างที่หลายคนทราบกันดีเลยว่าสายวิทย์สุขภาพนั้นเป็นอาชีพที่ค่อนข้างฮอตติดเทรนด์กันในขณะนี้เลย เพราะเป็นอาชีพที่มีความมั่นคง นอกจากจะมีใบประกอบวิชาชีพ เส้นทางอาชีพที่ชัดเจนแล้ว ยังสอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันอีกด้วย อย่างเช่นสถานการณ์โควิด -19 ที่มีความต้องการสายวิทย์สุขภาพค่อนข้างสูง เพราะการเปลี่ยนแปลงของโรคนั้นมีอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ดังนั้นถ้าเลือกเรียนแล้วเรียนไปยังไงก็ไม่ตกงานแน่นอนพอพูดถึงสายวิทย์สุขภาพ หลายคนก็จะรู้จักเพียงแค่แพทย์ทันตะเภสัชสัตวะ แต่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่ามีอีกหลายสาขาที่น่าสนใจมากๆ วันนี้พี่น็อตจะมาแนะนำ4สาขาสายวิทย์สุขภาพที่น่าเรียนให้น้องรู้จักกันครับ 1. พยาบาลศาสตร์ สายนี้เนี่ยเป็นการดูแลผู้ป่วยทั้งในหัตถการทางการแพทย์ และดูแลในเรื่องอื่นๆ โดยจะทำงานในโรงพยาบาลคู่กับคุณหมอ แต่ไม่ใช่เป็นคนใช้คุณหมอนะครับ เพราะจะร่วมดูแลผู้ป่วยให้หายจากอาการเจ็บป่วยไปด้วยกันครับ โดยสามารถทำอาชีพพยาบาลได้ทั้งในโรงพยาบาลรัฐ และโรงพยาบาลเอกชนนั่นเอง 2. เทคนิคการแพทย์ หรือสายนี้จะเรียกว่าหมอแลบนะครับ ซึ่งเรียนเกี่ยวกับการตรวจเชื้อต่างๆนะครับ เพื่อหาสาเหตุของโรค ส่งผลไปให้คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยโรคอีกทีหนึ่ง สายนี้เนี่ยใครที่ชอบทำแลบห้ามพลาดเลยนะครับ ซึ่งสามารถประกอบอาชีพเป็นนักเทคนิคการแพทย์ได้ทั้งในโรงพยาบาลรัฐและเอกชน รวมไปถึงอยู่ในคลินิกเทคนิคการแพทย์ก็สามารถทำได้ครับ 3. กายภาพบำบัดสาขานี้จะเรียนเกี่ยวกับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายของผู้ป่วยนะครับ อย่างเช่นผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ทำให้อวัยวะไม่สามารถใช้งานได้อย่างเป็นปกตินะครับ ซึ่งคนเหล่านี้สามารถประกอบอาชีพนักกายภาพบำบัดได้นะครับ ตามคลินิกและโรงพยาบาลต่างๆ นั่นเองครับ 4. สาธารณสุขสายนี้เป็นการเรียนเกี่ยวกับการดูแลเรื่องสุขอนามัยของคนในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชน คนในโรงงาน ซึ่งมีสาขาย่อยให้เลือกอีกมากมายนะครับ ซึ่งน้องๆที่จบสาขานี้สามารถประกอบอาชีพเป็นนักสาธารณสุขอยู่ตามตำบลอำเภอหรือจังหวัด รวมไปถึงสามารถเป็นนักอาชีวอนามัยและความปลอดภัยตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ได้ด้วย รวมไปถึงสามารถอยู่ในบริษัทเอกชน และทางภาครัฐอีกมากมายครับแต่ถ้าน้องคนไหนอยากรู้ลึกรู้จริงไปอีกว่าในแต่ละสาขานั้นประกอบอาชีพยังไงบ้าง งานหนักเหนื่อยแค่ไหน รายได้การเติบโตของอาชีพเป็นอย่างไร ก็เชิญมาร่วมงานกันได้นะครับ งาน TCASter Talk พี่แชร์ให้ไม่มีกั๊ก งานแนะแนวครั้งใหญ่ที่รวมพี่คณะกว่า 20 คณะ 60 คน 3 เจเนอเรชันคือรุ่นพี่เฟรชชี่ รุ่นพี่ปีโต และรุ่นพี่อาชีพ ที่จะมาเจาะลึกในคณะและสาขาที่น้องต้องการจะรู้ สนใจสมัครซื้อบัตรได้แล้วที่ shop.tcaster.net แล้วเจอกันนะครับ